ได้กลับมาพังของพี่มินี แล้ว น้องชื่อที่ใจมากเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่มินี่ พี่มินี่พี่เมย์ พี่มิ พี่ พี่มิพี่มิพี่เมย์ พี่มิพี่เมย์อยู่ไหนคะ โอ้วันนี้น้องชื่อเก่งไหมคะ เก่งไหมคะ อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้ เสียดายที่มาแค่วันเดียว
เสียดายที่มาแค่วันเดียว
ครั้งหน้าจะมาเล่นหลายๆวัน
ครั้งหน้าจะมาเล่นหลายๆวันเลยค่ะ
เจอกันครั้งหน้าน้องชื่อจักเซ็กซี่กว่านี้ค่ะ
อุกี
ยูวดียูวดีค่ะ
ยูวดีค่ะ
ยูวดี เนเวอร์แลนด์ค่ะ ปีที่แล้วที่มาเล่นคอนเสิร์ตก็มีความสุขมากแล้วปีนี้เนเวอร์แลนด์มาให้กำลังใจ กำลังใจเยอะมาก อูกีมีความสุขที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณที่รักของเรานะคะ ตอนที่ไม่เจอกันอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ประทับใจมาก ไอ้มันจุ๊จู โอ้ yeah
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
โซเรียค่ะ
โซเรียค่ะต่อไปโซเรีย
ขอบคุณขอบคุณมากนะคะ ที่มาหาพวกเราในวันนี้ เพราะเนเวอร์แลนด์ทุกคน ทำให้โซยังสนุกมาก สัญญาว่า จะรีบกลับมาหาทุกคนนะคะ รักที่สุดเลย
เก่งมาก
เก่งมากค่ะ
มายุรีค่ะ
เดี๋ยวจะตั้งใจพูดนะคะ
เนเวอร์แลนด์ไทยที่น่ารักทุกคน ค่ะ ดีใจมากเลยที่ได้มาเล่นคอนเสิร์ต ที่บางกอกของมินนี่ ถึงตัวจะอยู่ห่างกันแต่ก็รู้สึกได้ถึง ความรักของทุกคนเสมอ
เก่งมาก
วันนี้ได้เจอตัวจริงแล้วแล้วจริงแล้ว ดีใจและมีความสุขที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ มินี่
นี่ ตานิชาแล้วนะคะ
นิชานิชานิชา
เป็นไงคะ member พูดภาษาไทยเก่งไหมคะ ครูสอนดี
คุณสอนดี
ครูสอนดี
ไทย
ตอนนี้ถึงตาคุณครูแล้วนะคะ ก็ อยากจะบอกอันดับแรกเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ ที่มาหาพวกเราในวันนี้นะคะ ปีที่แล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ ปีนี้ประทับใจยิ่งกว่าอีกนะคะ เพราะว่าในวันมาหาพวกเรากันเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ความจริงมีเรื่องจะสารภาพว่าคิดว่าจะไม่ตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าเป็นครั้งที่สองไม่ตื่นเต้นหรอก พอขึ้นมาเวทีนะตื่นเต้นมากดูแบบว่าโอ้ ไม่คิดว่าจะตื่นเต้นขนาดนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าวันนี้แบบว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะตื่นเต้นมากจริงๆ เพราะว่าที่ได้กลับมาแสดงที่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่แถวหน้าสุด เห็นหน้าชัดมากแบบตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆจริง ๆนะคะ แล้วก็สัญญาว่า จะกลับมาหาทุกคนบ่อยๆนะคะ คือตอนนี้member ทุกคนมองเพราะว่าคิดว่าจะร้องไห้안 울 거예요
왜? 울어야지.
ไม่
Why?
ต้องร้องสิ
ไม่ ไม่อยากร้องบ่อยนะคะ เดี๋ยวจะดูเป็นคนขี้แยค่ะ ตอนนี้ก็พยายาม keep look อยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรร้องได้เหรอ ค่ะก็นั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆจริง ๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไปนานๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ รักทุกคนนะคะ
사실 저는 처음에 돌출 나갔을 때
ตอนที่เดินออกไปตรงเวทีข้างหน้าค่ะ
민희 언니, 어머님, 아버님이 바로 앞에 제가 눈물 날 뻔했어요, 뭔가.
เห็นคุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ข้างหน้าสุดคือโซยอนเกือบร้องไห้อะค่ะ
근데 언니가 안 우네.
แต่ว่าพี่มินนี่ไม่ร้อง
강해졌어요.
เป็นผู้หญิงที่strong มาก
ใช่ค่ะ เราต้อง strong เราต้องโตขึ้น
아, 어머님 이제 걱정하지 마세요. 민니 안 울어요.
คุณพ่อคุณแม่คะไม่ต้องห่วงนะคะมินนี่ไม่ร้องแล้วค่ะ
ไม่ร้องไม่ร้อง
근데 여러분, 이렇게 페스티벌을 끝내기 너무 아쉽지 않아요?
ทุกคนคะมันจะน่าเสียดายมากๆถ้า festival ของพวกเราจบลงแบบนี้ใช่ไหมคะ
저희 한국에서 이제 페스티벌 했을 때 좀 앵콜 오래 했거든요.
คือจำได้ว่าที่เกาหลีพวกเราร้องเพลง encore หลายเพลงมากเลยนะคะ
여기까지 왔는데 더 놀아야지 않겠어요, 여러분?
พวกเราได้อยู่ที่นี่แล้ว พวกเราก็ควรจะสนุกกันต่อใช่ไหมคะ
더 놀자. 어떤 곡 듣고 싶어요?
เรามาสนุกกันต่อเลยนะคะ อยากฟังเพลงไหนคะ
어떤 곡?
เพลงไหนนะคะ
I do. I do 해볼까? 뭐지?
진짜?
ฟัง I Do เยอะมากเลย
해봐.
อ๋อ
Oh. Hit me like a shot in the heart. Never should have played you so hard. That's a pound. I think that this one is my fault. My fault, my fault. <laughs>
I don't even know how to play. Now she got your heart, so I feel. You were full of losing everything I thought I could, and my whole world is falling apart.
Into the falling in love. Baby, she's not the one. She will never
love you like I do, hold you like I do. Nothing like I do.
녹음을 좀 옛날에 해서
가사를 어렵했어요.
เดบอนชอบไหมคะ
พวกเราอัดเพลงนี้มาสักพักแล้วนะคะ ก็เลยลืมเนื้อนิดหน่อยขอโทษด้วยค่ะ
맞아요.
ค่ะ มีเพลงไหนที่อยากฟังอีกไหมคะ Moon Moon
나야?
Moon Moon ไหนอ่ะ
Moon 한번
โอเคโอเคโอเค Moon Moon
언니가
โอเคโอเค
불러 언니.
Turn off the light, I 데려가줘 sky, I 아침이 오기 전까지 아무도 날 볼 수 없게 Please hide, I, babe.
좋아.
ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วนะคะพอพวกเรารู้ว่าจะได้มาที่กรุงเทพใช่ไหมคะก็เลยเตรียมเพลงพิเศษมาเพื่อเนเวอร์แลนด์ทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะก็คือเป็นเพลงที่แอบได้ยินมาว่าตอนนี้กำลังฮิตมากๆเลย ก็ อยากรู้ไหมคะว่าเพลงอะไร ค่ะก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เราตั้งใจเตรียมมาเป็นของขวัญให้กับทุกๆคนนะคะ เพลงรักแรกค่ะ